แม่จะพามาร้านที่เขาเรียกว่า Oasis ของเมืองปทุมธานีนะคะ อันนี้เขาเรียก Hidden Cafe ต้องแบบร้านลับนิดนึง แต่ว่าร่มรื่นมากและสวยมาก นี่ค่ะ Chaan de café
อันนี้ที่เห็นมาประจำก็ชอบสั่งก็เลยก็เลยทำเหมือนเดิม ก็เป็นเค้กส้ม
เค้กส้มมีไอศครีม ชิมก่อนไหม
ชิมกัน
มันหลายอย่างมากเลยอ่ะ
แต่ไม่ต้องชิมแล้วว่าว่าเคยกินประจำเลยไม่ต้องชิมแล้ว
เออมันประจำไม่ต้องชิมหรอก แต่ว่ามันจะเหลือเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก็ให้น้องๆ ต่อต่อ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพบแพทย์
น้ำตาลขึ้นแล้วก็หน่อย ข้างบนจะเป็นกาแฟเยอะหน่อยครับ
ใช่ใช่
ข้างบนเป็นเอสเปรสโซ่
แต่มันทานกับไอ้น้ำลำไยมันอร่อยแฮะ
มันจะหอม
เออมันหอมลำไยสตรอเบอรี่อร่อยอ่ะ
หอมหอมน้ำ อร่อยนะ อร่อย เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตกับไอติม
อืม ใช่